สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สำหรับการเอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ใช้สื่อเพื่อที่จะได้ทำคลิปคุยแบบยาวรวดเดียว สิบ นาที long take ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่าพี่โอช้าไปแล้วเรื่องนี้เป็นหนึ่งในสามภาพยนตร์ที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้ไม่ใช่สิเป็นหนึ่งในสี่นะครับเพราะว่าอีกสองเรื่องก็คือเรื่องหนีให้พ้นนรกนี่จากเกาหลีใต้แต่เป็นหนังเกาหลีเหนือ กล่าวถึงเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เรื่องนี้เป็นหนังจากประเทศอินโดนีเซียครับส่วนอันบนนี่ฉายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละกันเกาเจ้าเพื่อนยากหนังพม่าเท่ากับว่าตอนนี้เรามีหนังอาเซียนอยู่ในโรงภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับอีกสองเรื่องพี่โอเพิ่งได้ดูคือหนังอินเดียครับเรื่องเอ่อ Bad News เป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั้นพี่โอยังไม่ได้ดูก็น่าจะทำคลิปเป็นลำดับสุดท้ายของสัปดาห์นี้ชื่อเรื่อง กู้ชีพ วิกฤตเมืองเถื่อนอะไรประมาณนี้แหละเรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด วันพุธนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เข้าวันพุธวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับอีกสามเรื่องนั้นเข้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด แต่ว่าพี่โอก็ไม่ได้ดูคืนวันพุธหรอกเพิ่งจะดูหยกๆเลยแล้วก็ดูเป็นเรื่องแรกในบรรดาหนังใหม่ทั้งหมดของสัปดาห์นี้แล้ว สิ่งที่พี่โอได้รับมันก็ไม่ผิดหวังเลยจริงๆสาเหตุที่พี่โอเลือกดูเป็นเรื่องแรกเพราะว่าพี่โอเคยดูหนังอินโดนีเซียหนังผีอินโดนีเซียของผู้กำกับคนนี้มาแล้วโจโกอาวานะครับและชื่นชอบเขามากเรื่องบ้านเกิดปีศาจเป็นหนังที่สร้างขึ้นในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ฉายในบ้านเราปี สองพันยี่สิบ นะครับชื่อภาษาอังกฤษ Impetigore ภาษาอินโดอะไรก็ไม่รู้แหละ เรื่องนี้เรื่องนั้นพี่โอให้คะแนนสูงถึง แปด เต็ม สิบ แล้วก็ใน ไอ เอ็ม ดี บี ให้คะแนนอยู่ที่ หกจุดแปด เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย ส่วนเรื่องนี้เมื่อย้อนดูผลงานเก่าๆนะครับอย่าง Satan's Slave หนึ่ง สอง และบ้านเกิดปีศาจ Impetigore น่ะก็ได้คะแนนอยู่ในระดับที่ยังไม่เกิน เจ็ด แต่เรื่องนี้ใน ไอ เอ็ม ดี บี เฉลี่ยสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ และความยาวก็มากขึ้นด้วยอย่างที่พี่โอเคยติงว่าเรื่องก่อนนั้นความยาวเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งดูแล้วไม่จุใจมีการทิ้งตัวละครมีการรวบรัดตัดตอนมากเกินไปแต่เรื่องนี้ให้จุใจเต็มเกือบสองชั่วโมงครับแล้วก็นอกจากเต็มเกือบสองชั่วโมงแล้วยังมีประเด็นต่างๆมากมายแล้วประเด็นแต่ละเรื่องที่เอามาใส่เนี่ยมันมีประเด็นใหญ่ มากๆก็คือประเด็นเกี่ยวกับ ความเชื่อในหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุให้เรื่องนี้ดังมากทำคะแนนสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยนะครับพอพูดถึงความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับ คำสอนในศาสนาอิสลามเนี่ยมันก็เลยทำให้พี่โอนึกถึงอันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับเป็นการ พูดถึงให้ฟังว่าขณะนี้เรามีหนังที่อ้างถึงคำสอนในศาสนาอิสลามอยู่พร้อมกันสองเรื่องอีกเรื่องนึงก็เป็นภาพยนตร์ไทยนั่นคือเรื่องแดนสาบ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  <laughs> นี่ใหญ่ไปนิดหนึ่งแดนสาบอนันดาเอเวอริงแฮมและน้องเจนิสบี บี เอ็น เค ยี่สิบแปด กำกับโดยพานุอารีนะครับกำลังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดีเรื่องนี้ก็ดีพี่โอไม่เปรียบเทียบกันแต่พี่โอบอกว่าดีทั้งสองเรื่องนะครับเรื่องแดนสาบก็เป็นหนังไทยที่เน้นไปกับเรื่องเรื่องผีประจำ ผีประจำถิ่นน่ะประมาณนั้นส่วนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อ Grave Torture อ่านว่า Torture หรือเปล่า T O R T U R E ทั้งถามครูนุ้ยนะครับ ก็เป็น เป็นการทรมาน ในหลุมฝังศพนะครับก็คือคัมภีร์กล่าวไว้ถ้าบุคคลใดที่ทำชั่ว แล้วจะมีทูตสวรรค์มาถามตอนที่เสียชีวิตไปแล้วตอนที่อยู่ในหลุมถามว่าศาสดาของเจ้าคือใครแล้วในขณะที่วิญญาณตัวที่ทำชั่วเนี่ยมันจะนึกไม่ออกมันจะไม่สามารถพูดได้ว่าศาสนาคือใครเพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่มีศาสนาแล้วก็เรื่องตอนที่ตายไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของจิตสำนึกแล้วนะครับมันมันไม่สามารถมันแทบจะไม่สามารถปรุงแต่งได้เพราะฉะนั้นเมื่อนึกไม่ออกปุ๊บไม่มีศาสนาไม่มีศาสดาและเป็นคนชั่วมา ร่างนั้นก็จะถูกทุบตีอย่างแสนสาหัสถูกทุกข์ทรมานอยู่ในหลุมศพก่อนที่จะถูกส่งตัวไปพิพากษาว่าจะไปนรกสวรรค์จะไปทนทุกข์ทรมานในนรกต่ออีกประมาณไหนนะครับแล้วทีนี้มันก็เกิดเรื่องขึ้นมาเพราะว่ามันมีคนที่ไม่เชื่อในคำสอนนี้อันนี้พี่โอ ไม่ได้ spoil อะไรมากนะพี่โอย้อนกลับไปฟังคลิปคุยเรื่องบ้านเกิดปีศาจโอ้ spoil เกือบเต็มคลิปเลย spoil เยอะมากนะครับสมัยก่อนตอนสี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่โอทำคลิปพี่โอก็พูดไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็เลยเอาเล่าเรื่องให้ฟังเล่าเรื่องให้ฟังแต่ว่าปัจจุบันพัฒนาแล้วรู้จักหาข้อมูลมาอ้างอิงนะครับก็เรื่องนี้ใน ไอ เอ็ม ดี บี เขาจัดให้เป็น หมวดดราม่า horror นะสี่ปีที่แล้วพี่โอยังพูด horror อยู่เลย horror คือสยองขวัญมีผีมีความน่ากลัวมีตุ้งแช่นะครับแล้วก็ thriller ระทึกขวัญตื่นเต้นลุ้นระทึกแล้วก็ยังเป็นประเภทอะไรนะประเภทย่อยเขาให้เป็น psychological ก็คือค่อนข้างเกี่ยวข้องกับสภาวะจิตใจของตัวละครด้วย ครอบครัว ครอบครัวนี้เป็นครอบครัว อบอุ่นน่ารักมาก แล้วก็ตัวเอกก็จะมีพี่น้องสองคนนะครับพี่โอชอบน้องสองคนนี้มากๆตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วน้องผู้หญิง ไม่มีในโปสเตอร์นะมันแย่ตรงเนี้ยคือว่าโปสเตอร์ที่เห็นเนี่ยมันหลอก มันมีแต่ว่ามีศพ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 เต็มไปหมดซึ่งในเรื่องมันมีศพอยู่นิดเดียวนะครับเราจะเห็นศพแค่ไม่กี่ศพอ๋ออันนี้เขาเขาทำเอาศพมาเรียงกันให้เป็นรูปหัวกะโหลกแล้วก็มีงูออกมาจากตานะครับงูก็เป็นสัญลักษณ์ของทูตสวรรค์หรือซาตานผีนรกอะไรก็ว่าได้ซึ่งคนที่ทำดีมากๆแล้วเนี่ยสิ่งนี้จะมาปรากฏตัวเป็นทูตสวรรค์คือจะมาปรากฏตัวในสภาพสวยงามเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาอะไรก็ว่าไปนะครับพี่โอก็ฟังไม่ค่อยทันหรอกว่า รายละเอียด ที่ชัดเจนมันเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นคนชั่วสิ่งนี้ก็จะมาปรากฏตัวในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวสยดสยองแล้วก็ถามคำถามคำเดียวกันว่าศาสดาของเจ้าคือใครประมาณนี้ถ้า ถ้าตอบได้ตอบถูกตอบเป็นที่พอใจก็อาจจะอยู่อย่างสุขสบายแล้วก็รอวันพิพากษาไปขึ้นสวรรค์ถ้าตอบไม่ผิดก็จะ ลงนรกอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยว่าคำสอนนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่แล้วก็นางเอกเรา เนี่ยอยู่ในครอบครัวอบอุ่นนางเอกกับพระเอกนะครับเป็นพี่น้องกัน ถูก ทดสอบจากพระเจ้าด้วยสถานการณ์ที่โหดร้ายรุนแรงมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็ครั้งนี้ครั้งเดียวก็แย่แล้วก็เลยเกิดการต่อต้านคำสอนว่าสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจาก คำบัญชาของพระเจ้าแต่มันเกิดขึ้นจากคนที่ยึดถือศรัทธาคำสอนของพระเจ้าเอามาตีความแบบผิดๆแล้วก็ ก่อการร้ายทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็เท่ากับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากคนที่ศรัทธาจนงมงายพี่โอไม่ได้ว่าคนที่ศรัทธาอย่าง ซื่อตรงนะครับไม่ใช่ตีความผิดคือเป็นคนคนที่นับถือศาสนาจริงๆเคร่งศาสนาจริงๆทุกศาสนาเนี่ยพี่โอเชื่อว่าเป็นคนที่จิตใจดีงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เห็นเพื่อนร่วมโลกไม่ว่าจะชาติศาสนาใดเป็นเพื่อนร่วมโลก อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขทั้งหมด แต่คนที่ตีความศาสนาผิดเนี่ยแหละคือคนที่อ้างศาสนาเป็นคนที่ศรัทธาอย่างงมงายคนนี้แหละคือคนที่ทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนทั่วโลกนะครับก็ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนที่ไม่ศรัทธาในศาสนานางเอกไม่ใช่ศรัทธาในศาสนาแต่เธอเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนมากกว่ามากกว่าจะเป็นพระเจ้าเป็นผู้กระทำแล้วเมื่อเกิดขึ้นจากคนคนทำให้เกิดความตาย แล้ว ความ มันก็เลยผ่านไปถึงเชื่อไม่เชื่อว่าเรื่องการทุกข์ทรมานคนชั่วในหลุมฝังศพนั้นเป็นจริงซึ่งถ้ามันเป็นจริงได้มันก็จะดีมากเพราะว่ามันมีคนชั่วกระทำกับเธอและครอบครัวนะครับ ถ้าคนชั่วคนนั้นมันโดนทุกข์ทรมานอยู่ในหลุมศพก่อนที่จะไปนรกเนี่ยเธอก็จะดีใจมากแต่ เธอไม่เชื่อเรื่องนี้เธอก็เลย จะต้องหาทางพิสูจน์โดยเลือกคนชั่วสักคนมา มาทำการพิสูจน์นี่สปอยมากเกินไปแล้วพี่โอพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะครับครอบครัวนี้น่ารักมากน่ารักตั้งแต่ต้นเรื่องเลยพี่โอชอบทั้งน้องน้องผู้หญิงคนที่แสดงเป็นเอ่ออะไรนะชื่อสิตานะครับนะสิตาแล้วก็เรื่องอะไรวะเรื่อง หนังอินเดียพุ่งกับนามสกุลทิวารีพี่โอก็นึกถึงสิตาทิวารีดูดู ดูติดกันสองเรื่องอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พระเอกพี่ชายชื่ออาดิวอาดิวนี่หน้าตาน่ารักหล่อหล่อมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็หล่ออย่างมีเหตุผลด้วยเพราะว่าความหล่อของน้องคนนี้มันมีส่วนสำคัญกับเรื่องนี้ นี่ก็สปอยไปอีกนิดนึงนะครับ ต้นเรื่องเหมือนกับบ้านเกิดปีศาจคือเริ่มต้นมาแบบว่า happy มีความสุขแล้วก็เกิด เกิดความตื่นเต้นขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นแหละมันทำให้เราลุ้นระทึกตั้งแต่ต้นเรื่องเรื่องนี้ก็เช่นกันดูกำลังแบบว่าเพลินมีความสุขเออนี่เรามาดูหนังผีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรามาดูหนังสยองขวัญใช่ไหมมาระทึกขวัญใช่ไหมแล้วหลังจากที่เรื่องมันเริ่มสนุกเท่านั้นแหละมันจากนั้นมันสนุกมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่โอชอบมากก็ไม่สามารถมีรูปตอนแรกก็กะว่าจะเอารูปของน้องสิตาน้องอาดิวเนี่ยมาโพสต์ขึ้นแต่ว่าใน ไอ เอ็ม ดี บี ยังไม่ลงรูปเลยนะครับก็คิดว่าคง คงคุยกันดิบๆอย่างนี้เลยดีกว่าเรื่องนี้พี่โอให้คะแนนไป ก็เหนือกว่าบ้านเกิดปีศาจแล้วกันบ้านเกิดปีศาจพี่โอยังรอภาคสองอยู่นะยังไม่ทำใช่ไหม Satan's Slave ไปสองภาคแล้วครับ แต่เรื่องนี้น่าจะไม่มีไม่มีภาคสองนะเพราะว่าดูเหมือนจะจบสมบูรณ์แล้วความยาวตั้งสองชั่วโมง สิ่งที่ตัดคะแนนไปก็คือว่าช่วงเวลามันหายไประหว่างเด็กจนโตเนี่ย นอกนั้นเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลอย่างอื่นนะพี่โอสังเกตเห็นว่าเอ้ยตรงนี้รั่วไหลตรงนี้แหว่งตรงนี้ทิ้งตัวละครตรงนี้อย่างนั้นอย่างไงงี้นะครับกลายเป็นอันนี้มันเติมเต็มจากที่พี่โอเคยว่าในเรื่องก่อนอันนี้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมา อย่างไม่จำเป็นก็หลายตัว <laughs> นะครับแล้วก็รูรั่วต่างๆไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่หายไปเลยก็คือช่วงเวลาที่ตอนที่เข้าอุโมงค์อ่ะพี่โอก็นึกว่าอุโมงค์เหมือนอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นอนิเมะญี่ปุ่นที่ว่าเวลามาแตกต่างกันทะลุปลายอุโมงค์แล้วเป็นอีกมิติหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็เป็นอุโมงค์ธรรมดานะครับอันนี้พี่โอ spoil ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่อง เนี่ย ช่วงเนี้ยคือช่วงจากเด็กไปสู่อุโมงค์แต่จากพ้นอุโมงค์มาขึ้นมามันกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นพยาบาลเป็นสัปเหร่อเรียบร้อยแล้ว เวลาระหว่างนี้มันหายไปไหนมันทำอะไรมาถึงได้มากลายเป็นพยาบาลได้ถึงได้มาเป็นสัปเหร่อได้แล้วชีวิตชีวิตที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ขณะนี้มันหนีพ้นออกมาได้ยังไงมันไปเจอใครที่ใจดีมันมันหนีคนร้ายตอนนั้นได้ยังไงตรงนี้มันหายไปอ่ะมันหายไปแบบว่าไม่กล่าวคือคิดไม่ออกหรือยังไงถึงไม่ใส่มานะครับก็ อย่างน้อยเล่าให้ฟังนิดนึงก็ยังดีเราก็อยากรู้ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาโตมาเป็นคนแบบนี้ได้นะครับก็ตัดไปหนึ่งคะแนน <laughs> สรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้เก้าคะแนนครับให้เก้าเต็มสิบ ทุบนรกศพกระดิก โจโกอันวาครับมาอีกกี่เรื่องก็จะดูแล้วก็เชื่อว่าดีทุกเรื่องแน่ๆในอนาคตถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ